สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับ Most Best Car กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับโมสหยิบมาเป็นตัวรถเก๋งนะครับสไตล์เป็นตัว วี ไอ พี นะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นตัว Toyota Camry นะครับผมเป็นตัวเครื่องสเปค สองจุดห้า จี นะครับผมเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมราคานะครับผมจัดตั้งบริษัทเปิดขึ้นมาอยู่ที่เพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไฟหน้าเขานะครับจะมาพร้อมกับเป็นตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับผมแล้วก็มีระบบเปิดปิดออโต้นะครับด้านล่างนะครับจะมาพร้อมกับเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตนะครับเขาเจ้าของเก่าเขาเสริมแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีมาให้ถึงสองจุดด้วยกันนะครับตัวรถเป็นตัวสีขาวมุกนะครับแล้วก็กระจกข้างนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเป็นมีไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่จับประตูนะฮะเสริมติดแบบโครเมียมแบบนี้นะครับผม อ่าภายในนะครับคันนี้เขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะครับเบาะฝั่งคนขับปรับถึงอ่าไฟปรับไฟฟ้านะครับถึงสิบทิศทางสิบระดับนะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวปรับเมมเบาะได้ด้วยนะครับฟังก์ชันคันนี้แน่นๆครบๆเลยนะฮะท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่นะฮะเป็นตัว Toyota Camry ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะสภาพค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ตัวกระจกนะครับเขาปรับออโต้ถึงสี่บานด้วยกันนะครับเป็นกระจกออโต้ไฟฟ้านะครับแล้วก็พับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมตัวแผงประตูนะฮะเป็นบุนุ่มเป็นตัวหนังสีเบจสีขาวเออสีครีมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัดมาคาดมาพร้อมกับเป็นตัวลายไม้นะฮะเพื่อเพิ่มความหรูหรานั่นเองนะตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะฮะเขามีมากมายเลยนะฮะทั้งตัว Parking Sensor Mode นะฮะตัวระบบ บี เอส เอ็ม นะฮะแจ้งเตือนรถเข้าใกล้นะครับแล้วก็ตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะครับก็มีมาให้เช่นกันนะครับสำหรับตัวปุ่ม Auto Start Stop นะครับผมตัวนี้นะฮะอ่ะเป็นตัวปุ่ม Push Start นะฮะขออภัยครับผมเป็นตัวปุ่ม Push Start นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะพวงมาลัยนะครับเป็น Multi Function นะครับคาดมาพร้อมกับเป็นตัวหนังสีดำแบบนี้นะฮะเดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีดำเช่นกันนะครับฝั่งนี้นะฮะเป็นตัวปรับเพิ่ม volume ลด volume ได้เลยนะครับสามารถรับสายวางสายได้ในตัวพวงมาลัยนะครับโลโก้ตรงกลาง Toyota โครเมียมแบบนี้นะฮะชัดเจนนะครับรับสายวางสายได้แล้วก็ อาจจะมีเป็นตัวระบบ Cruise Control นะฮะเป็นล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัตินะฮะคันนี้เขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขไมล์เรือนไมล์คันนี้ขับใช้งานไปนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับผมสำหรับรถปี สอง พันสิบเจ็ด นะครับ ตัวหน้าจอนะฮะทัชสกรีนออกศูนย์ออกโรงงานนะครับ มีเป็นตัว Navigator ให้เรียบร้อยนะครับ ระบบแอร์ด้านล่างนะครับ จะเป็นระบบแอร์แบบระบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวที่ปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะเครื่องเสียงเขานะฮะชุดเครื่องเสียงเขายกคันเลยจะมาพร้อมกับเป็นตัวชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับอ่ะคอนโซลตรงกลางนะฮะมีจุดวางแก้วน้ำมาให้ถึง สอง จุดด้วยกันนะครับ มีจุดวางแก้วน้ำมาให้ถึง สอง จุดด้วยกันนะครับ ตัวนี้กุญแจสำรองนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะคอนโซลตรงกลางคาดลายไม้นะครับ แบบนี้เพิ่มความหรูหรานะครับ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็มีระบบ sequential นะครับ สามารถขึ้นลงเกียร์ได้เทียบเท่า manual เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเป็นตัว wireless charger นะครับเขามีมาให้เรียบร้อยนะฮะสามารถชาร์จไร้สายได้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะฟังก์ชันแน่นๆ ครบๆ วี ไอ พี แบบนี้นะครับท่านผู้บริหารหรือว่าสาย วี ไอ พี นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับ Camry สีขาวคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด สเปคเครื่อง สองจุดห้า นะครับผมตัวนี้ถือว่าพอต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับเบาะด้านหลังนะครับค่อนข้างจะโอเคมากๆนะฮะหนังยังค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะครับแล้วก็ตัว แอร์ด้านหลังนะครับ ด้านหลังฝั่งผู้โดยสารมีแอร์มาให้เรียบร้อยนะครับผม จะประมาณนี้เลยนะสำหรับคันนี้รถสวยมากๆเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่นะครับอ่ะลืมบอกนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ยางนะครับจะมาพร้อมกับเป็นตัวยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ เป็นล้อแม็กอลอยนะฮะเจ้าของแต่งเจ้าของเก่าแต่งมาให้เป็นล้อแม็กอลอยขอบ สิบเจ็ด แบบนี้นะครับอ่าไฟด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับยังเป็นตัวหลอดไฮโดรเจนนะครับผมแล้วก็เป็นตัวสติกเกอร์นะครับตัว สองจุดห้า จี นะครับคันนี้เป็นตัวรุ่น สองจุดห้า จี นะฮะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ถึง สี่ จุดแบบนี้นะฮะอ่าฟังก์ชันแน่นๆ ครบๆเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่นะครับนัดวันมาดูนัดวันมาชมรถนะครับหรือว่านัดวันจองได้เลยนะฮะหรือว่านัดวันทดลองขับกันก่อนได้นะครับเข้ามาชมรถตัวจริงกันก่อนได้เลยนะครับอ่าสำหรับคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นคอนโซลด้านหน้าสีดำแล้วก็คาดมาพร้อมกับเป็นตัวลายไม้มาให้แบบนี้เพิ่มความหรูหรานะฮะแล้วก็สำหรับตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับหกทิศทางหกระดับนะฮะสำหรับด้านฝั่งผู้โดยสารนะครับเป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าให้เลยนะครับสำหรับ Camry คันนี้นะครับท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังตามหามองหากันอยู่นะฮะราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมอ่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการตามหาอยู่หรือว่าอาจจะติดต่อมาหาโมดนะครับผมติดต่อมาโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ครับ สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับช่องทางติดต่ออื่นเพิ่มเติมนะครับโมดจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมดด้านล่างนี้นะฮะหรือว่าเป็นช่องทางการติดตามนะครับถ้าท่านใดถูกใจนะครับหรือว่าชอบใจฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้โมดด้วยกดติดตามไว้ให้โมดด้วยนะครับสำหรับวันนี้โมดต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ